สวัสดีค่ะ ร้อยโทหญิงสุรัสวดีน้อยจันทร์ พลอยนะคะ วันนี้พลอยก็จะขอเป็นตัวแทนสาวๆในช่วงอายุ 30 มาบอกเล่าประสบการณ์ในการดูแลผิวของตัวเองค่ะ เชื่อว่าสาวๆทุกคนเนี่ยอยากที่จะมีผิวสวย สดใส สุขภาพดีใช่ไหมคะ แต่พออายุเข้าเลข 3 แล้วเนี่ย ปัญหาฮอร์โมนของเราที่เริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ ปัญหาผิวของเราฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยผิวไม่สดใสนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสำหรับตัวพลอยเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของรอบเดือนนะคะ รอบเดือนที่ไม่สม่ำเสมอนะคะ มีอาการปวดท้องประจำเดือน ปวดหัวไมเกรนนะคะ เวลาที่เป็นแต่ละครั้งเนี่ยก็จะทรมานมากๆนะคะทำให้เวลาที่เราทำงานเนี่ยก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเลยค่ะ จนเมื่อพลอยได้มาลองทาน Perfect Radiance สารอาหารเพื่อเธอกล่องนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ปัญหาฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อาการปวดท้องประจำเดือนต่างๆ ก็หายไปนะคะ จนแทบจะไม่รู้สึกเลยนะคะ ที่สำคัญเลยผิวพรรณนะคะ ก็สวยกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ ปัญหาฝ้ากระนะคะ ของคนที่มีฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ เคล็ดลับในการทานของพลอยนะคะพลอยจะทานวันละ2ซองนะคะ เช้า1ซอง แล้วก็เย็น1ซองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทานให้ดูเลยค่ะ ง่ายๆมากเลยนะคะ เพียงแค่ฉีกซองนะคะ ซองก็พกพาง่ายมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เคล็ดลับง่ายๆในการดูแลสุขภาพผิวนะคะสำหรับสาวๆท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะดูแลสุขภาพผิวนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนให้เป็นปกติอยู่เสมอเนี่ย บอกได้เลยค่ะ Perfect Radiance สารอาหารเพื่อเธอ เป็นคำตอบของทุกปัญหาผิวของผู้หญิงจริงๆค่ะ ท่านใดนะคะที่ต้องการจะรับประทานนะคะ สามารถติดต่อตัวแทน Universe Life ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ